สำหรับ Suzuki นะคะ ปีนี้เขาขอเป็นผู้นำทางด้านยานยนต์คุณภาพค่ะ โดยการตอกย้ำนะคะ การนำรถยนต์รุ่นต่างๆของ Suzuki มาร่วมงาน Big Motor Sale และปีนี้นะคะ เขาได้นำ Suzuki Swift รุ่นตกแต่งพิเศษมาอวดโฉมกันด้วย พร้อมแคมเปญสุดพิเศษในงานอีกมากมายเลยค่ะ Suzuki ขนทัพยนตรกรรมชั้นนำทุกรุ่น ร่วมงาน Big Motor Sale 2020 อย่างคับคั่ง โดยไฮไลท์เด่น คือการอวดโฉม Suzuki Swift GL Max Edition รุ่นตกแต่งพิเศษ ภายใต้แนวคิด เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง เป็นรถสปอร์ตแฮชแบ็กอีโคคาร์ที่มาพร้อมชุดตกแต่งดีไซน์ใหม่ ออกแบบพิเศษรอบคัน ใช้เครื่องยนต์รหัส K12M เบนซิน 4 สูบ 1.2 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ CVT รองรับน้ำมันเชื้อเพลิง E20 มีสีให้เลือกทั้งหมด 6 สี อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับ Suzuki คือ All New Suzuki XL7 รถยนต์ crossover รุ่นล่าสุด 7 ที่นั่ง ภายใต้แนวคิด Think XL คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิต ดีไซน์สปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน คุ้มค่าทั้งในด้านสมรรถนะ ฟังก์ชันการใช้งานที่ทันสมัย และพื้นที่การใช้สอยที่ให้มากอย่างสูงสุด นอกจากนี้นะคะ ภายในบูธของ Suzuki ในงาน Big Motor Sale 2020 จะได้พบกับ Suzuki Carry ที่ได้รับการตกแต่งพิเศษเป็นลวดลายโดราเอมอนการ์ตูนชื่อดังระดับโลก ซึ่งทาง Suzuki ได้รับลิขสิทธิ์การตกแต่งอย่างเป็นทางการอีกด้วย คุณผู้ชมที่สนใจสามารถมาเยี่ยมชมและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บูธของ Suzuki ในงาน Big Motor Sale 2020 ที่ไบเทคบางนานะคะ